บรรยากาศ ยาม ที่เทวรุ่งนะครับ ในป่ายาง ฟังดูนะครับทุกคน ไม่รู้เสียงอะไรนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปหาที่มาของเสียงกันนะครับ นอนอยู่ในเปล เนี่ยนะครับ สะดุ้งตื่นเลยนะครับ ร้องอยู่ตั้งนานเลยนะครับไม่รู้ตัวอะไร เดี๋ยวไปกวาง จะไปตามหาที่มาของเสียงกัน เสียงมันอยู่ตามนี้นะครับทุกคน ตามหาที่มาของเสียงนะครับทุกคน บรรยากาศที่เสวรุ่ง ได้ยินแต่เสียงนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็น ตัวบางหรือว่านกอะไรสักอย่าง เดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันพร้อมๆกันนะครับว่าเป็นตัวอะไร เมื่อกี้เลื่อนตำแหน่งจากกอเนียงต้นนั้น ครับ แสดงว่าน่าจะเป็นนกสักอย่าง เห็นไหมครับ พยายามหาอยู่ ที่มาของเสียง ถ้าเป็นนกก็น่าจะเป็นนกตัวใหญ่ คาดเดาจากน้ำเสียง ไม้นะครับทุกคนเออ ได้ยินแต่เสียงหาตัวไม่เจอนะครับ น่าจะเป็นนกนั่นแหละ ไม่เห็นนะครับไม่เห็นได้ยินแต่เสียง ตัดยางเสร็จ ว่าจะงีบสักหน่อยจะดุ้งตื่นมานะครับ ไม่รู้ อ๋อ ใกล้แล้วนะครับตามหาเสียงใกล้ๆเข้ามาแล้วทุกคน ไม่เห็นนะแต่ว่า เสียงร้องทรงพลังมากน่าจะเป็นนกก็นกตัวใหญ่เลย อ๋อนกจริงเลยทุกคนเออ หน่วยหรือไหม นกไอ้นู้นนก นกปิติด พวกตระกูลนกฮูก อะไรสักอย่างนี่แหละ ตัวใหญ่มากเลย นั่งตาแดงอยู่เวิ้งอยู่นู่นเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมทุกคน เห็นไหมหน่วยบินแล้วบินแล้วบินแล้ว โอเค ใครก็สงสัยได้แล้วนะครับว่าเออเป็นบางหรือเป็นสัตว์อะไรที่แต่ก็เป็นนกนะครับนก นกตัวใหญ่นะครับ นี่นะครับลูกสมุนเปียบนะครับ โอเค ตัดยางแต่คืนไอ้ลุ้นได้ระทึกทุกคืนนะครับ อยู่แค่เขาแค่ควร อุดมสมบูรณ์ไปด้วยธรรมชาติหลายล้อมนะครับ สัตว์ป่าก็ยังชุกชุม ขอบคุณสำหรับการรับชมใน อี พี นี้นะครับสวัสดีครับ